มาจ้าวันนี้จะมาทำเมนูแซ่บๆให้เบิ่งอีกแล้ว
คือต้มอึ่งไชโย
กว่าสิได้กินเนาะฝนกว่าสิตกดีนะเมนูที่ไม่งับโกนอะกระเดาคลังนะคืออึ่งกับกบที่คนในบ้านไปส่องมา
นี่มัน
ก็เป็นเวลาประมาณ สองสาม ปีแล้วที่บ่ได้ไปจับกบจับเขียดจับอึ่งเลยอยากไปคือกันเด้อจังเตานี่เวลาเคยเจริญนี่เว้ยสรวนที่มันไม่เคยนะเวียนางมวยเด็กลังหอมนุจรึไปรดนะบางครั้งไปที่ไหนนี่ฝนไม่ค่อยตกนี่จะมาก่อนเที่ยงคืนแต่ถ้าฝนตกนี่หอดแจ้งจึกค่ะพี่น้องอึ่งที่เราได้มานะคะตอนเช้าเรายังมาทันได้แกงเด้อเพราะว่าเราจะคั่วกบไปแล้วที่เคยลงคลิปไปทีนี้เราก็จะมาลวกใส่ตู้เย็นไว้ถ้าไม่ลวกนี่คือมันจะออกไข่จนหมดค่ะมันจะไม่มีไข่ให้กินเลยเราก็ต้องลวกไว้ไคร้หัวข่ากระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกและก็ใบมะขามลงไปเลยจ้าเธอได้กระแดงน้ำบะดักเดเจริญออยโกนสีพองเด้อแม่เวียเอาเวียเอ้ยเคลียนซีจะนับนะนี่ก็บอกฝนตกมาหลายมือแล้วค่ะรอเวลาอีกแล้วนะถ้าตกมาอีกนี่ออกอีกแน่นอนเตรียมพร้อมเลยนะสายจวดสแนอันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันดักปลายปลายจอเตาเอาเวียกระโอมติ๊ตื้อพอเราจะต้มสุกแล้วมันก็จะพองๆจะในนาได้กำลังระเบิดตอนแรกๆแกงก็กลัวอยู่นะ
แล้วนะ อืม แล้ว ใส่ตะ เตรียม
<laughs> กลัวมันระเบิด แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วว่าว่ารู้แล้วว่ามันจะไม่ระเบิดอยู่แล้วในจานนี้แบ่งไว้ให้น้องสตาร์ทค่ะตัวหนึ่งพอเพราะว่ากินบ่หลายหรอกเองออกเสร็จแล้วเฮาสิมาใส่บักพริกลงไปค่ะหน้าตามันก็จะดูน่ากินหน่อยนึงไหมน้องอึ่งพากันไชโยแซวเลยท้ายแล้วตามด้วยใบกระเพราลงไปเลยจ้าบ้านหลังนี้นะคะหาเองกินเองแกงเองนักเลงพอค่ะมาค่ะน่าอร่อยขนาดไหนต้มอึ่งไชโยเสร็จแล้วจ้าหน้าตาก็จะประมาณนี้น่าอร่อยไหมเอ่ยที่สำคัญขาดบ่ได้อีกเรื่องนึงค่ะตามด้วยข้าวคั่วไปเลยข้าวคั่วนี่คือคั่วมาแบบใหม่ๆเลยก็สิหอมข้าวคั่วหุยๆเตะหูดังถ้าเมนูนี้ต้องเตาจดเมนูของคนอีสานแน่นอนเพราะว่ามันอร่อยแล้วก็มันโมโมเบเบ้เด้อแม่เอาบางปะโอนอุ้ยจะไงนะอารักอารักอารักไอจะไงจะนับจะน้อยเลยตักใจซานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาแกะไข่ให้เบิ่งก่อนจักหน้อยนะคะว่ามันมีไข่บ่นี่ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งผ่านต่อห้อยจะมาแกะตัวที่สองให้เบิ่งกัน
ส่วน เห็น ค่ะ ตัวที่สองนี่ไข่มันก็จะเต็มท้องเลยจ้า มาเบิ่งใกล้ๆเลยดู
เตาซีเซนเดอร์ซะเนี่ย